สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย เปิดสัปดาห์มาวันนี้ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมีคนร้อนเงิน เพราะบิตคอยน์มีการเทขายกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าตลาดนะครับอยากจะให้เดือนนี้ปิดลบแล้วหรือเปล่า เพราะเดือนหน้าเนี่ยจะเข้าสู่Uptober กันแล้ว Ethereum เองก็ไหลตามน้ำเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวมองว่าดีเลยนะที่ลงมาช่วงนี้เพราะเดี๋ยวเงินเดือนจะออกกันแล้วนะครับ เราอาจจะได้ของถูกกันบิตคอยน์ภาพเดือนกับภาพไตรมาสที่ สาม ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่นะครับ เดี๋ยวใกล้สิ้นเดือนเนี่ยเรามาดูอีกทีนะ เพราะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะมีการขายทำกำไรกันเกิดขึ้นนะครับ พอเอาคอยหลาย ๆ ตัวเนี่ยดีดขึ้นมานะ มาดู Altcoin Season Index ตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบแปด ซึ่งสูงมาก ๆ นะครับ ถ้ามากกว่า เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าเราเนี่ยเข้าสู่ช่วง Altcoin Season แล้วนะครับ แต่ season ปีนี้ไม่เหมือนกับปีก่อนๆนะที่แทบจะทุกตัวนะครับพุ่งยับถ้าใครจำกันได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยพุ่งแค่เป็นรายตัวเท่านั้นนะครับ เป็นไปได้ไหมว่านี่แค่เพิ่งเริ่มเท่านั้น ของจริงเนี่ยต้องหลังจากตุลาคมหรือเปล่า Fear and Greed Index ก็ร่วงลงมา สี่สิบห้า จาก สี่สิบเก้า นะครับ ตลาดก็กลับมาสู่ความกลัวกันอีกครั้ง แล้วก็เป็นช่วงที่โอกาสหาของถูกนะ เพราะหลายๆ คนเนี่ยเลือกที่จะกล้าในวันที่คนอื่นกลัว อัปเดตภาพรวมไปแล้วมาฟังข่าวคริปโตกันบ้างดีกว่านะครับ ข่าวแรกอดีตหัวเรือ Binance พี่ ซี ซี ได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับแฮกเกอร์เกาหลีเหนือนะครับที่จะเนียนเข้ามาเป็นพนักงานใน Exchange เพื่อเจาะระบบคริปโต โดยแกได้โพสต์เตือนด้วยความเป็นห่วงถึงผู้ประกอบการคริปโตทั่วโลกนะครับ เหมือนทางเกาหลีเหนือเนี่ยเขาจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะว่าสมัยนี้ต้องใช้วิธีไหนถึงจะเนียนเข้าไปล้วงข้อมูลได้ ซึ่ง พี ซี เนี่ยแกบอกว่าส่วนใหญ่เลยก็คือมีการปลอมตัวมาสมัครงานนะครับตำแหน่งพวก dev ต่างๆ เช่น Cyber Security รวมถึงเจ้าหน้าที่การเงินก็มีเหมือนกัน ซึ่งทางกลุ่มรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์คริปโตก็ได้เปิดเผยนะครับว่ามีโปรไฟล์กว่า หกสิบ อันนะที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มเกาหลีเหนือ โดยพวกนี้เนี่ยจะสร้างโปรไฟล์ปลอมนะครับ พวก LinkedIn นะ แล้วก็ทำพอร์ตปลอม รวมไปถึง ไอ ดี card ก็ยังปลอมนะครับ เอามาสมัครงานให้ดูน่าเชื่อถือนั่นเอง แถมมีกรณีว่าพวกนี้เป็นคนสัมภาษณ์เองด้วย บางทีอ้างว่าลิงก์ซูมมีปัญหา เดี๋ยวจะส่งลิงก์มาให้ใหม่ ซึ่งลิงก์เนี่ยก็มีไวรัสแปะมานะครับ ล่าสุดกรณีอินเดียเนี่ยได้มีการใต้โต๊ะพนักงานบริษัท outsource คริปโตด้วยทำให้หนึ่งใน Exchange อเมริกาเนี่ยเสียหายกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์เลย จะเห็นได้ว่ากลยุทธ์ล่าสุดเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวบุคคลแทนแล้วนะครับ ทางไบรอันอาร์มสตรอง ซี อี โอ Coinbase ก็บอกว่าบริษัทก็เคยโดนเล่นเหมือนกันนะครับว่าพวกนี้เนี่ยใช้ช่องโหว่นโยบายทำงานที่ไหนก็ได้ โดยแกเนี่ยต้องปรับกฎใหม่หมดเลยนะ ต้องบังคับให้ onsite ที่อเมริกา มีระบบสแกนนิ้ว เช็คสัญชาติ แล้วก็ตอนสัมภาษณ์เนี่ยต้องเปิดกล้องตลอดเวลาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครจำกันได้ตอนต้นปีนะครับ ช่วงกุมภาเนี่ยทาง Bybit ก็โดนเล่นเหมือนกันนะครับ โดยมีกลุ่มพวกลาซารัสเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะ ตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยนะครับ แต่ความเสี่ยงนี้จะหมดไปนะ ถ้าเราซื้อเหรียญมาเก็บเอง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดครับ ซึ่งเรามักจะพูดกันอยู่เรื่อยๆว่า not your keys not your coin นั่นเอง นอกจากนี้ พี ซี นะครับคนดีคนเดิมของเราล่าสุดก็ได้โพสต์ตั้งคำถามเกี่ยวกับ X ในเชิงขำๆนะครับว่าตลาดหมีเนี่ยผู้ติดตามแกเนี่ยขึ้นเร็วมากนะครับจาก เก้า ไป สิบ ล้านคน แต่หลังจาก สิบ เนี่ยไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ ถึงช่วงนี้จะเป็นตลาดกระทิงแล้วก็ตาม เพราะขาขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยแกจำได้ว่า follower จะเยอะขึ้นกว่านี้นะครับ ซึ่งแกบอกว่าอันนี้ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ แกถามว่า Account แกเนี่ยมันผิดปกติหรือเปล่านะครับ หรือแกเนี่ยมาในเชิง influ มากเกินไป หรือบางทีเราอาจจะยังไม่เจอ bull run ที่แท้จริงก็ได้แหมก่อนไปก็มีทิ้งกาวไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวมองว่าเราเนี่ยเข้า bull run แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับครั้ง ก่อนนะ เพราะเม็ดเงินที่เข้ามานะครับจะเป็นในฝั่งของสถาบันซะมากกว่านะ ตั้งแต่มีพวก Bitcoin อี ที เอฟ นะครับรวมไปถึงประเทศมหาอำนาจที่เข้ามา support คริปโตทำ Bitcoin Reserve แล้วเนี่ยทำให้ทุกประเทศนะครับต้องมาหันมาสนใจคริปโตมากขึ้น และเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยจะเป็นในฝั่งของพวกสถาบันการเงินนะครับที่มีเงินมากกว่าพวกรายย่อยนะ การขึ้นลงครั้งนี้หรือครั้งต่อๆไปเนี่ยอาจจะไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะครับ เพราะคนที่ลงมาเล่นคือรายใหญ่แล้วนั่นเองยิ่งไปกว่านั้นฝั่งบริษัทคริปโตก็ซื้อไม่หยุดนะครับล่าสุดป๋า Saylor ออกมาส่งสัญญาณเตรียมซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยแค่บริษัทมหาชนทั่วโลกถือบิตคอยน์รวมกันไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้าน BTC นะคิดเป็น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ supply ทั้งหมด รอบนี้เพื่อนๆคิดว่าแกจะซื้ออีกเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถัดมามาดูข่าวดีในฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ประเทศลาวเนี่ยเล็งใช้ไฟฟ้าพลังน้ำส่วนเกินมาขุดบิตคอยน์เพื่อเอามาใช้หนี้แล้วก็เป็นรายได้เสริมให้กับรัฐ อย่างที่เรารู้กันนะครับลาวถือเป็นแบตเตอรี่แห่ง Southeast Asia เลยนะ โดยเล็งจะเอาไฟฟ้าส่วนเกินจากเขื่อนพลังน้ำในฤดูฝนนะครับมาขุดบิตคอยน์เพิ่มรายได้อีกช่องทางนะครับ โดยต่อยอดมาจากโครงการนำร่องก่อนหน้าในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เปิดทางให้บริษัทเข้ามาขุดนะครับ โดยใช้ไฟฟ้าราคาพิเศษนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องเผชิญกับความเสี่ยงหลายด้านนะครับ เช่นปริมาณน้ำที่ไม่แน่นอนทำให้ไฟฟ้าบางช่วงไม่เพียงพอนะ รวมถึงแรงกดดันเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนรอบๆเขื่อนนะครับ โดยถ้าโครงการนี้เดินหน้าสำเร็จนะ ลาวอาจจะกลายเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ใช้บิตคอยน์เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือแก้ปัญหาหนี้และก็ต่อยอดเศรษฐกิจจากทรัพยากรที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโมเดลให้ประเทศอื่นเนี่ยที่มีพลังงานเหลือทำตามได้อีกด้วย ซึ่งจะสำเร็จไหมเดี๋ยวต้องมาลุ้นไปด้วยกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้มีอะไรจะเสริมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะ จะได้รับมือกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้รอบวันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้เงินเดือนยังไม่มาแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ